ทันไหมทัน โอเค ทันเว้ย โอเค สวัสดีจ้าแม่เกือบลืมกดอัดคลิปไม่ทันนะครับผมอยู่กับผมคุณลุงเล่นเกม Gaming Cafe นะจ๊ะ มาตอนนี้ผมกำลังไล่ล่า AirDrop นะครับผม อยู่ผมในเกม Call of Duty Mobile ในโหมดโซโล่นะจ๊ะ Battle Royale จ้า จอดจ้า จุ๊บจุ๊บเบรกเบรกเบรก ไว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 ชแวบได้อะไรเอ่ย แม่ซองครับผม ได้เป็นปืนลูกซองระดับโคตรพ่อโคตรแม่ legend นะจ๊ะ ไป สวบสเวิร์ปกติผมไม่ค่อยเล่นสไตล์แนวแบบว่าขี่ฮอไล่ล่า airdrop สักเท่าไหร่นะครับผมวันนี้พอดีมันจังหวะอะไรมันประจวบเหมาะเจาะเจอฮอพอดีปะลองขี่เลยแล้วกัน ขอแบบชิวบ้างอะไรบ้างอะประมาณเนี้ย สำหรับตัวเกมก็เพิ่งจะอัปเดตกันเมื่อเช้านี้นะครับ ผมก็จะเป็นการ re ซีซั่น10แล้วก็เป็นการ re-rank เลยนะ พร้อมๆกันเลย มันก็จะตึงๆเลยนะเช้านี้แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเจอตัวโหดๆเท่าไหร่เลยนะเนี่ยน่าจะยังไม่ตื่นกันนะตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเจอเลยแล้วกันนะครับผมขอมีชีวิตอยู่ยาวๆก่อนแล้วกันนะมาโอ้ย skill การขับของผมก็ยังหมาไม่แดกส้นตีนอีกเหมือนเดิมนะครับผม จอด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  โอเคเอายังเหรอ ไม่เป็นไรอัวรอไล่ ชวบ เดี๋ยวกูก็จะเสียวกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอปั๊มเลือดกัน ไม่ใช่ปั๊มเลือดดิซ่อมเกาะโอ้ยอ้าวฮัลโหล เอาแม่ซองไปกินหน่อยพี่นี่เราสวัสดีพี่บอทนี่ละจ้า ออกมาดิ ไหนนี่เรา ไป up skill ต่อครับผม ชเวิร์บ เช้านี้ยังไงถ้าเกิดยังไม่ค่อย alert ไปก็ขออภัยด้วยครับผมเพิ่งตื่นนะจ๊ะพอดีอัปเดตเสร็จก็เลยลองเข้ามาในตัวเกมนะครับผมเพื่อมาดูของรางวัลในพัตเตอร์พาร์ทนะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเล่นจบเลยแล้วกัน โอเคว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ผมเห็น teaser ตัวอย่างที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับของซีซั่น10ต้องบอกว่าตัวละคร skill แต่ละตัวเนี่ย character แต่ละตัวเนี่ยโอ้โหเฮีย สุดเขตเสลดเป็ด โคตรเท่เลยซ่า ไปเก็บ airdrop ต่อฟืด พับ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 ทีมบรอนวัวซิกลีกลางวันพัสดุจะตกที่พิกัด 3 2 3 12 นาฬิกาไม่พบการเคลื่อนไหวลงจอดได้อย่างปลอดภัยจ้าจุ๊บเปลี่ยน เอากูนั่งรอ โอเคพัสดุตกถึงพื้นแล้วไปได้ ฟืดจืดบินตามเขาไว้เพื่อคอยหลบเรดาร์ของข้าศึกชืด ชืดเอาไอ้เหี้ยตกที่เดิมจืด ไป เปลี่ยนปืนกันจ้าชเวิร์บเดี๋ยวผมจะใช้ปืนที่แต่งไว้นะครับผมเป็น AK ในระบบการสมิธที่แต่งไว้นะแต่งไว้นานแล้วแหละมันไม่เคยเปลี่ยนเลย เอาตัวกระบอกไหนวะบอกนี้ดีกว่านี่กระบอกนี้ดีกว่าข้าวหลามหนองมนทุย ไม่ใช่จ้าโอเคลูกเดิม go ไปเลยครับผมฮอหลวงฮอกองทัพครับผมบินเข้าไปไม่ต้องห่วงน้ำมันของหลวงครับผมแต่ภาษีประชาชนเหรอเฮียโอ้ยเฮีย อุ้ยยอดไม้ยังเอาอีกเนาะ โอ้โหข้างล่างต้องมีการบวกกันแน่นอนอ่ะขออนุญาตลงไปสืบก่อนนะครับผมชวบชโอ้ย ยอดเสาไฟฟ้าก็เอาอ่ะโอ้ยตายสิ จอดจอดเบรกมืออยู่ไหนอ่ะ จืด โอ้โห เป็นไงทางซ้ายสบายดีไหมอ่ะโอเคครับผมมีการบวกกันที่พิกัด255นะจ๊ะรหัสแดงรหัสแดงพิกัด255 25-50 เอเคอร์เบเกอร์วัน ยามโลตัสทราบแล้วเปลี่ยน ไหนชเวิบชเวบเฮ้ยมีไหมอ่ะแถวหน้าต่างแถวหลังคา ฮัลโหล กูจะรอดไม่ตายเนี่ยดูแล้วเนี่ยชิวเกิน โอเคมาตั้งใจแล้วชเวบสวิป ไม่พบกันขึ้นใหม่นะครับผม ฮันแน่ เจอบอทไม่ทราบสัญชาติครับผม ใส่ไปหนึ่งทีแม่ซอง เป็นบอทสัญชาติจีนจ้ะ ไปต่อเลย มีปะ ชวบ ไม่มีก็ไปสิ อยู่ให้พ่อมาตัดริบบิ้นเหรอ แต่มันเงียบผิดปกตินะท่านผู้ชม เงียบๆแบบนี้กูเห็นแป้งไปเดือดบนสุดท้ายทุกที ไป ปรึดเอาอีกแล้วเฮ้ยนี่ใจคอมจะเก็บทุกต้นเลยเหรอไอ้ทิศ ไป ไปไปไปโอ้โห airdrop ร้อนๆจ้า เบรกเบรกเบรกอีดตูด ไปครับผมแม่กำลังคุณเฮ้ยโชะ ฮัลโหลอะไรจะมาแย่งฉันนี่เรานี่เราหืม ลึงแล้วพนม เฮ้ยเอานี่ดีกว่า War Machine ยังใช้ได้อยู่ปะวะ เฮ้ย เอา ยังไงก็มี AK Gunsmith ที่แต่งไว้อยู่แล้วอุ่นใจได้ เอาไปเลย โอเคให้มันบึ้มบั้มบึ้มบั้มไปเลยอยากหนวกหูอยากหูเอื้อ ไปแยกย้าย เอาให้เร็วเอาให้ไวรีบเอารีบไปครับผมฟุ๊บปุ๊บแฟบ ปรืดเฮ้ย โอ้โห เจอนี่หมวกร่องหนโดราเอมอน จ๊ะเอ๋ อยู่ไหนนี่เราทักทายด้วย War Machine ยามเช้าเลยเหมือนกันเลยบึ้มบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มไอ้เวนเอ้ย ขออีกตับนึง แมงมาสอง เฮ้ย what the fuck นี่ดีกว่า รู้เรื่องจะโอ้โหอะไรวะยิงไปไม่โดนสักนัดเลยเหรอ เรากะระยะผิดหรอวะ ชิบชิบชิบ เฮ้ยโอ้โหแม่งแห่มาเอา airdrop กันนี่หว่านี่เราเอาดิเอาไหนดูขอลองที่ อีหยังวะ นี่ดีกว่าครับผมไม่ใช่มีดไอ้เวนปืนนี่เรา แจ๋ว เอ้ายังมีตัว เดี๋ยวกัน ก่อนนะเปลี่ยนกระสุนนะเอาอันนี้ไปแบกแสบตาหน่อยไหมละมึงนี่เรา เดี๋ยวจัดให้ถึงที่เซิร์ฟ โช Come on man โอ้ยกระสุน War Machine มันก็หมดแล้ววะ เฮ้ยพี่แกยินบวกใครอยู่อะเอานี่ไปกินดิพี่นี่เราผมอยู่นี่จ้ะโอ้โห โอ้โห ลาก่อนพี่ยัดเข้ นี่เราเดี๋ยวผมจัดให้นี่นะครับผมโอ้โห โอ้ย โอ้ไม่น่าเลยพี่ยัดเข้โทษเลยนะพี่แหมวันนี้ airdrop แม่งขายดีจริงเว้ย โอเคแล้วครับผมตอนนี้เหลือ3คนแล้วนะจ๊ะเฮ้ยเอาละเว้ย แม้ถ้าเกิดได้ที่1ประเดิมนัดแรกของซีซั่นนะครับผมแม่งจะเป็นอะไรที่แบบว่าฤกษ์งามยามดีของซีซั่นนี้เลยเอ้ย โอ้โห location แม่งน่าโดน snipe สองมากเลยว่ะผมเนี่ยเดี๋ยวก่อน หลังโครงหลังคามีไหมถังนงถังน้ำแทงเถิง เบี่ยงเบนความใจด้วยระเบิดนี่ฟิลสวปสวิตอีกรอบหนึ่งสวิตโอเค ขออยู่ขอบวงกันแล้วกัน ยังไงเราก็ ใช้ airdrop ให้เป็นประโยชน์นะครับผม ไป จุดอ้าวเหลือคนเดียวแล้ว มา มึงกับกูเนี่ยแหละไม่มู่ก็จ่าแล้ววันเนี้ยมาแล้วครับผมได้กระสุน War Machine แล้ว เอาให้หูดับตับไหม้กันไปเลยอ่ะแต่ว่า นั่นไงเจอตัวแล้วไม่เราเอาดิ ไม่เรา หมาไม่แดกจริงด้วยเวรเอ้ยนี่ดีกว่าครับผม ที่หนึ่งครับผม เกือบไม่รอด อ้าบอคอยพ่อจริงเลย War Machine ยิงไม่โดนเลยไม่ตายสิ อุ้ยจะเห็นโอเคครับผมมา เรามาดูของรางวัลใน Battle Pass ซีซั่นที่ 10 ของเกม Call of Duty Mobile เลยนะจ้าว่ามันจะมีอะไรกันบ้างอ่ะเฮ้ย เริ่มกันที่เลเวล1แน่นอนนะครับผมต้องเริ่มต้นที่ตัวละคร character นะจ๊ะโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะบอกได้เลยว้าว เห็นครั้งแรกที่ว่า Taskmaster ใน Black Widow เหอะเอาดินี่ครับผมแล้วก็จะเป็น LK24 เลยจ้าว้าว ว้าว ชอบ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  ตัวหนึ่ง ไหนด้วยว้า โอ้โหตัวนี้ก็เท่อะไอ้เหี้ยเหมือนไอ้อะไรวะคล้ายๆพวกโปสเตอร์ที่มันชอบแปะตรงท้ายรถ10 ล้อ <laughs> โอ้ยเหี้ย โอ้ยกรอบรูปก็สวย โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมเองก็ยังไม่ได้เติมเลยนะครับผมเพราะว่าก็ยังอยู่บนที่นอนเลยนะยังไม่ตื่นยังไม่อาบน้ำแปรงฟันเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวดูต้นทางหน่อยเดี๋ยวแอบขโมยตังค์เมียไปเติมแก้ว โอเคครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้หากวันนี้ผมไม่ล่วงเกินใครไปก็ต้องขอกราบขออภัยกันทุกท่านด้วยนะครับผมจากใจคุณลุงเล่นเกมสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ